กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นเนาะ วันนี้บ่าวต้นก็ได้มากินข้าวกับลูกกับเมียเนาะเพราะแม่บ่าวต้นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
นั่น
แม่บ่าวต้นไปลินพุ่นเนาะ มื้อนี้ก็กินพันปลาเนาะพันปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกข้าวปุ้นแล้วก็มะเขือเอ่อมะแตงแล้วก็ผักสลัดพี่น้องมา กินนำกันเลย แซ่บพี่น้องเอ้ย หลานสองคนไปนาแล้วเนาะแต่จงไว้แล้วพี่น้องเอ้ย จงไว้นำนาเลย แจวพี่น้อง อือพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึก งามงามงาม
พี่น้อง นี่เด้ มามากินนำกันเนาะ ว่าสิพาแม่กินพี่น้องเอ้ยแม่บ่ตนบ่อยู่ลงไปลุมพุ่นไปหับกับบ่มาเนาะ ก็เลยได้จงไว้ให้พี่น้องเอ้ย ผักพี่น้องเอ้ยแซ่บ เป็นลูกสาว มันกับเมียบ่าวต้นเนาะ พี่น้อง แจ่วซีฟู้ดพี่น้องเฮ็ดเอง เครื่องหอมบ่มีนะ มันนี่กินอยู่เฮือนเนาะ อยากมืดนิดนึงพี่น้อง ครับ เฮ็ดแนวนี้กินพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บแซ่บเนาะ ดูบทต้นว่าแซ่บพี่น้อง จะได้บ่มีผักหอมเนาะ
<laughs>
กินข้าวกับเช้าเนาะ นี่ก็เวลาสิบโมงแล้วพี่น้อง ต้องดีๆ ก็สิบ่เห็นผัก ผักสลัด ผักสลัดหรือว่าผักกาดนั่นแหละเนาะ ผักสลัดเนาะ ผักกาดหินพี่น้องเอ้ย แม่น ผักกาดหิน
ผักสลัด
ผักสลัดพี่น้อง เจ้าซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย แดงจั๊วะเลยเนาะ ปลาหมึกนี่ กึดๆดีเป็นอ้อยหอม ปลาหมึกนี่หอม แซ่บ
โฮลิเดย์
ลองเอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ แต่ว่ายังบ่ทันครบเนาะบ่มีต้นหอมเนาะแล้วก็หอมผักชีพี่น้องบ่มี ถ้ามีต้นหอมครบนี่ก็สิแซ่บนะ ขอบคุณ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้นเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ปลาหมึกพี่น้อง อวบนึบเนาะ กับหมักแตง แจ่วนี่ก็เข้มข้นขนาดพี่น้องนัวขนาด ว่า แม่บ่าวต้นมาแล้วเนาะ อืม อืม อยู่อยู่ คือดื้อพี่น้องเอ้ย ลูกบ่าวต้น อืม เนี่ยเป็นแม่ของบ่าวต้นเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าว เมื่อกี้ไปรับแม่ก็ เพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นยังมาเองพี่น้องเอ้ย โดนๆก็กินแนวนี้เทื่อนึงเนาะเพราะว่าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย แม่บ่าวต้นก็บ่มีแข้วนะพี่น้อง แบบเพิ่นกินนี่อาจสิซ่านิดนึงเนาะ
เผ็ดๆเนาะ
ปลาหมึกพี่น้อง เพิ่นบ่มีแก้วเนาะพี่น้องเพิ่นยำซ่าเนาะ ถ้าพูดมาฮะ มา นี่กับเขาเนี่ย
กินบ่น่ะ
ครับพี่น้องเอ้ย
กินไหม อืม
แซ่บบ่แม่
แซ่บอ่ะ
ตัวนั้นแซ่บนะ
โอ้อันนั้นแม่กิน มีแก้วแซ่บโอ้แซ่บอีหลี กินหยังก็กินไปได้มันมีแก้วยำ
เพราะว่าเพิ่นก็กินหยังกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คือหมู
กินก็แบบใจเย็นๆเนาะเพราะว่าบ่มีแข้วยำพี่น้องเอ้ย คือวัยรุ่นเฮาเสื้อสิยำขาดตอนหนึ่งก็เป็น สองสาม นาทีพี่น้องเอ้ย อืม
แต่ก็มักกินอยู่มักแตงหาบ่มีแก้วยำ พี่น้องเอ้ย
เมียของบ่าวต้นนะ ลูกซ้อนะ ลูกที่ดื้อพี่น้องเอ้ย อ้าว นี่นะ
อิ่มก็มากินน้ำกันซิ มีแก้วยำแก้วกัด หลายคนยังแซ่บ คือแม่เนี่ยโอ้ยเขากินไข่ยำเอา อิ่มก็อิ่มว่ะ
เจ้าซีฟู้ดนี่พี่น้องเอ้ยจดจัดขนาด เอาผักอีกไหม เบิดไหมครับตัว พันจังพัน
อันนี้มันอ่ะ ก็อิ่มอ่ะ
กินนมกัน
กินน่ะ กินนำกันหลายคนยังม่วน ยังแซ่บ กินพยายามคอย กินเอา
พอละ
แซ่บอีหลีเนาะ
กินเลยเลย มากินนำกันเลย
ยังผักยัง ครับ ปลาหมึกนี่หอมพี่น้องเอ้ย บ่าวต้นซื้อมาโลนึงเนาะ
โอ้ ไป อืม
ครั้งแรกเนาะคือว่าแม่กับ <coughs> เมียของบ่าวต้น ได้เข้ากล้องนำกันเนาะ กินแม่ เบิ่ง ปลาหมึก
ที่สุดปลาหมึก
อืมปลาหมึก
โอ้ย บ่ได้กินปลาหมึกน้ำลูกน้ำลานบ่มีแก้วสิยำ ลูกหลานเอ้ย
แม่ของบ่าวต้นบ่มีแค้วไปเนาะ
มันกินมันก็แซ่บอีหลีแต่บ่มีแก้วสิยำ
เอาแม่ครับตัวเป็นอยู่ฮะ อยู่กับคู่ คักพี่น้องเอ้ย อืม
เฮ้อ อ่า
บ่าวต้นก็อิ่มแล้วเนาะ นะ บ่าวต้นก็สิออกก่อน ให้แม่กับเมียบ่าวต้นกินเนาะ พอบ่าวต้นก็ กินแต่ด้นแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง ปิด ว่าหันว่าหัน เดี๋ยวจะรู้จ้ะ มีเด้ อ่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเราก็กินมันก็แซ่บอยู่แล้วเราก็กิน แต่คือว่าแม่เนี่ยบ่มีแค่ยามกินคือว่า ลูกคือหลานเบิ่งคือว่าแม่งกินซ่าแท้ คือว่าเป็นแต่แซ่บ
อะไร
ขาลีพี่น้อง
พี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ยอันนี้แม่มีแค่วนะกินกับลูกกับหลานก็ได้ว่าหยังดอก
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องบ่าวต้นเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน